สนามมวยเวทีมวยราชดำเนินและในวันนี้ต้องขอบคุณนะครับอุปกรณ์มวย
รอคอยครับ ประเดิมศักราชใหม่ คู่นี้ก็ถือว่าเป็นยอดฝีมือที่ยืนแถว
แล้วครับและวันนี้รางวัลเสียดแน่นพร้อมด้วยท่านในห้างวินัยวีระพุชงครับ
พอหลักบุญนี่ประเดิมด้วยการวางคู่เอก
ใกล้ที่ไหนสะดวกที่ไหนเรียนเชิญนะครับนึกถึงโตโยต้านึกถึงเคมอเตอร์โภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนโดยคุณแปดศูนย์ศูนย์ศูนย์บริษัท ซี พี เมจิจำกัดผลิตภัณฑ์นมเมจิเจียไตผู้
นะครับยังชกในเกมตั้งรับอยู่แต่ก็มีแข้งซ้ายหมัดซ้ายนี่คอยโต้เริ่มมาเหมือนกันนะครับทรัพย์มณี
คู่เอกเก้าคู่คุณภาพ สองช่องทางนะครับผ่านทาง True for You กันต่อ
ดูแล้วออกอาวุธทันกันเลยนะครับมวยคู่นี้ต่างกันตรงซ้ายกับขวาเท่านั้นนะครับ ก็เริ่มจะมีศอกแลกกันแบบนี้นะครับทั้งหมัดทั้งศอกเอาละครับเริ่มจะเห็นช่องหรือเปล่า
วันนี้จะประเดิมโอ้โหเอาแล้วครับนี่ครับแม่ยกที่สองแข้งขวาสวยครับมีศอกเริ่มจะเข้มข้นโอ้ยโดนโดนตีนขวา
สองสี่มาหาแล้วก็วันนี้โอ้โหแน่นขนาดเลยครับท่านผู้ชมชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติด้วย ขอบพระคุณบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดครับผู้ผลิตและจำหน่ายทิฟฟี่ซาร่าแอนเตอร์ซินเยวีระพุชงครับผู้ให้การสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดพร้อมด้วยยาดมตราไผ่คู่คนสวยมีไว้ดูไผ่
ผ่านมานั้นเดินทำทำได้ดีนะครับยกนี้มาชิงเดินครับทรัพย์มณีซ้ายโอ้โหออกได้
ลูกศิษย์พี่สุนทรเพชรเดือนมาทรัพย์มณีครับ อ่าแข้งซ้ายแทงไปครับตีมาตั้งแขน ตีได้ไหม อ่าก็ตี
ทันกันจริงๆครับคู่นี้อย่างที่พี่อาลีบอกไว้ระดับหัวแถวหนึ่งร้อยห้าปอนด์ครับ
เอาละครับดูจังหวะการขวางจังหวะกดแขนไล่แขนเอาไว้แหละครับ
อ่าแข้งขวาครับซ้ายโต้มาเบิ้ลพยายาม
วันนี้ลากซ้ายมาครับมานาย มาดูครับมาเด สร้างงานสร้างอาชีพโทรศูนย์ สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์บริษัทซีพีเมจิจำกัดมนุษย์สมุนไพรสุกายะสั่งซื้อโทรศูนย์ สอง
แล้วก็มีหมัดเสริมด้วยเอาละครับเตะซ้ายต่อยซ้ายเริ่มจะทำงานได้ดีนะครับนี่นะครับซ้ายหลุดหลวมไม่ได้เหมือนกันนะครับแป๊บซี่เอาเริ่มจะแรงขึ้นมาแล้วนะครับยกนี้
มากเลยครับเป็นมวยชั้นเชิงฝีมือดีครับอ่าโดนซ้ายไป ตอนนี้
ไม่ได้ผลครับมหาเสือดำหรือว่าทรัพย์มณีครับ
เริ่มมาเหมือนกันครับพอเริ่มต่อยหมัดโอ้โหแรงๆแล้วครับ
โอ้โหเตะเมื่อสักครู่นี่จะโดนปลายคางครับ แต่ลูกแข็งแรงนี่โอ้โห
ไม่ได้ครับ
ก็พยายามจะเดินเบียดอยู่นะครับ
ผู้มีไว้ดมบริษัทแฮนดูโรไทยแลนด์จำกัดปั๊มน้ำแฮนดูโรทนแกร่งแรงไป
มีแข้งมีหมัดสกัด
ความแข็งแรงเห็นชัดเลยครับ ครับ ในไม่ตีจับแกก็ซ้ายครับทรัพย์มณี ต้องต่อยอย่างเดียวแล้วครับ คู่ต่อไปนี่หนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์ แล้วก็
มุมแดงครับผู้ชนะของเราแป๊บซี่ซูจีบะหมี่เกี๊ยวชนะคะแนนทรัพย์มณีอเพชรขุนศึกไปแบบสนุกเลยนะครับ อ่ะเราจะพักกันคู่เดียวนะครับคู่ต่อไปศักดิ์ประมวลกับเพชรดอนจานครับ